จริง ผมว่าตลอดไปอ่ะ
ทนได้ปะล่ะทนได้ปะล่ะ
ได
จริงๆเบื้องหลังผมกลัวประสาทเขามากเลยนะ
้ จริง
เบื้องหน้ายังขนาดนี้
ไม่มีใครคุณคิดภาพไม่ออกแน่นอนว่าผมกลัวประสาทออฟโรดขนาดไหน
เออไม่ใช่ดู กันแบบนี้แน่เลยคิดไม่ออกว่าก็จะคิดไม่ออกกัน อันนี้หนึ่งในตัวอย่างหนึ่งในตัวอย่าง
อ๋อโอเคโอเคตัวอย่าง
อันนี้น้อยมาก
อันนี้ถือว่าแบบ basic
ใช่
ไม่ใช่เลยแบบ
อุ้ยออฟโรด KTP ธรรมดา
เฮ้ย เกมที่เลย เฮ้ย
โอเค
เฮ้ยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาพูดพูดพูดอ่ะอันนี้คือ กัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ท้าโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร จะรู้ดีว่าไม่พอจำเนื้อไม่ได้แต่ขอทำให้ดีที่สุด
ปรบมือหน่อยครับ
โอเค
ต้องขอบคุณเขาเนาะ
ครับ
Last Christmas I give you my heart But in it day you give me away This year can feel from here Down when I gonna make time.
ปรบมือครับผม
เออ
เจอกันตรงกลาง เอ้ยเดี๋ยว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 คุณเฮ้ยเมี่ยงดอกบัวหรือไงไม่ใช่
อ๋อ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
กินไม่ได้ไม่ได้แน่
แย่งกันไม่แย่งกัน เรื่องกันครับ
เฮ้ย ผมได้สองอันแล้ว
เออ ได้ไหม
ต้าอู๋กี่ใบแล้วเอาบนกี่ใบตอนนี้
ผมครบแล้วครับ
โอเคเอาครบแล้ว
ผมครบแล้วผมครบแล้ว
โอ
ผมให้ต้าอู่จุ๊บออฟโรดไม่ได้นะ
เคมา เฮ้ย
ไม่มีไม่มีไม่มี
เออเอาไม่ได้นะ
อ่า
mission คุณครับ
เอาสิ่งที่ยังเหมือนเดิมแล้วก็ไม่มีเปลี่ยนก็คือ
โอ้ยจับมือกันด้วย
เออ
จับมือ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 มองตาด้วย
เออ
มองตา
ก็คือเขายังคงน่ารักเหมือนเดิมเออจริงใจตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ยังเหมือนเดิมเลยอะไรอย่างนี้นี่คือสิ่งที่เหมือนเดิมสิ่งที่เปลี่ยนไป ดูดีขึ้นเยอะมาก
แปลว่าอะไร
ไม่เพราะเขาเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองผมก็อยากจะบอกว่าเขาดูดีมากแล้วแบบดูดีมากแล้วจริงๆแบบแต่แบบ
อ๋อ
หล่อขึ้นทุกวันเออไม่ต้องไม่มั่นใจแบบว่าแบบเออวันนี้ดูแย่วันนี้ดูดีหล่อแล้วแบบพี่อู๋หล่อไหมครับ
หรอ
เออเขาชอบแบบไม่มั่นใจในตัวเองแบบมีคนก็กลัวไม่หล่ออะไรเงี้ยแต่จริงๆเขาหล่อและน่ารักมากเออ
โอเค โอเคครับ
ต้าอู๋แล้วครับฝั่งต้าอู๋บ้าง
พี่ก็อยากขอบคุณออฟโรดครับตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้แบบแกล้งมาตลอด3 ปีก็แบบไม่เคยโกรธเลยสักที แล้วก็ขอบคุณที่อยู่ให้แกล้งเพราะว่าที่อยากแกล้งเพราะว่าแบบ ชอบน่ารัก เออแล้วก็ คือสิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยคือออฟโรดก็ยังเป็นคนที่รักพี่เสมอ แล้วก็ขอบคุณที่แบบว่าอยู่กับพี่มาจนถึงตอนนี้ แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนไปคือออฟโรดเองก็เป็นคนที่ดีขึ้นมากเยอะๆดีขึ้นเยอะเลยแบบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความคิดอะไรต่างๆ คือแบบฟรีขึ้นเยอะ แล้วพี่รู้สึกว่าทุกวันนี้ออฟโรดแบบว่า น่ารักขึ้นกว่าเดิม แล้วก็แค่รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้แบบออฟโรดสามารถใช้ชีวิตโดยไม่เครียดได้แล้ว แค่เห็นแค่นั้นพี่ก็มีความสุขแต่ที่อยากจะบอกก็คือที่พี่แกล้งเพราะพี่อะอยากให้ออฟโรดอะตลกเฉยๆแบบมีความสุขไม่ซีเรียสแค่นั้นเอง
เป็นไงความพยายามมา3 ปีตลกขึ้นปะ ไม่
พี่แกล้งเพราะว่าพี่ตลกด้วยตัวพี่เอง
เห็นปะ
อ๋ออันนี้ก็แกล้ง
เออ อ๋ออันนี้คือสน
โอเคปรบมือหน่อยครั
องตัวเอง
บ
ให้จับมือกันด้วย
เออ
จับมือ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 มองตาด้วย
เออ
มองตามองตา
ก็คือเขายังคงน่ารักเหมือนเดิมเออจริงใจตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ยังเหมือนเดิมเลยอะไรอย่างนี้นี่คือสิ่งที่เหมือนเดิมสิ่งที่เปลี่ยนไป ดูดีขึ้นเยอะมาก
แปลว่าอะไร
ไม่เพราะเขาเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองผมก็อยากจะบอกว่าเขาดูดีมากแล้วแบบดูดีมากแล้วจริงๆแบบเติบแบบ
อ๋อ อืม
หล่อขึ้นทุกวันเออไม่ต้องไม่มั่นใจแบบว่าแบบเออวันนี้ดูแย่วันนี้ดูดีหล่อแล้วหล่อพี่อู๋หล่อไหมครับ
อ๋อ
เออเขาชอบแบบไม่มั่นใจในตัวเองแบบเป็นคนก็กลัวไม่หล่ออะไรเงี้ยแต่จริงๆเขาหล่อและน่ารักมากเออ
โอเค โอเคครับต้าอู๋แล้วครับฝั่งต้าอู๋บ้าง
พี่ก็อยากขอบคุณออฟโรดครับ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้แบบแกล้งมาตลอด3 ปีก็แบบไม่เคยโกรธเลยสักที แล้วก็ขอบคุณที่อยู่ให้แกล้งเพราะว่าที่อยากแกล้งเพราะว่าแบบ ชอบน่ารัก แล้วก็ คือสิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยคือออฟโรดก็ยังเป็นคนที่รักพี่เสมอ แล้วก็ขอบคุณที่แบบว่าอยู่กับพี่มาจนถึงตอนนี้ แล้วก็ สิ่งที่เปลี่ยนไปคือออฟโรดเองก็เป็นคนที่ดีขึ้นมากเยอะๆดีขึ้นเยอะเลยแบบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความคิดอะไรต่างๆ คือแบบฟรีขึ้นเยอะ แล้วพี่รู้สึกว่าทุกวันนี้ออฟโรดแบบว่า น่ารักขึ้นกว่าเดิม แล้วก็แค่รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้แบบออฟโรดสามารถใช้ชีวิตโดยไม่เครียดได้แล้ว แค่เห็นแค่นั้นพี่ก็มีความสุขแต่ที่อยากจะบอกก็คือที่พี่แกล้งเพราะพี่อะอยากให้ออฟโรดอะตลกเฉยๆแบบมีความสุขไม่ซีเรียสแค่นั้นเอง
เป็นไงความพยายามมา3 ปีตลกขึ้นปะ ไม่
พี่แกล้งเพราะว่าพี่ตลกด้วยตัวพี่เอง
โอ้ย
อ๋ออันนี้ก็แกล้ง
เออ อ๋ออันนี้คือสนองตัวเอง
โอเคปรบมือหน่อยครับ โอเค
ผมชอบแกล้งเขา
3 ปีแล้วนะเขาทนมา3 ปีแล้วนะ
จริงใจตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ยังเหมือนเดิมเลยอะไรอย่างนี้นี่คือสิ่งที่เหมือนเดิมสิ่งที่เปลี่ยนไป ดูดีขึ้นเยอะมาก
แปลว่าอะไร
ไม่เพราะเขาเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองผมก็อยากจะบอกว่าเขาดูดีมากแล้วแบบดูดีมากแล้วจริงๆแบบ
อ๋อ
หล่อขึ้นทุกวัน เออไม่ต้องไม่มั่นใจแบบว่าแบบวันนี้ดูแย่วันนี้ดูดีหล่อแล้วหรอพี่อู๋หล่อไหมครับ
โอเค
เขาชอบแบบไม่มั่นใจในตัวเองแบบเป็นคนก็กลัวไม่หล่ออะไรเงี้ยแต่จริงๆเขาหล่อและน่ารักมาก
โอเคครับต้าอู๋แล้วครับฝั่งต้าอู๋บ้าง
พี่ก็อยากขอบคุณออฟโรดครับตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้แบบแกล้งมาตลอด3 ปีก็แบบไม่เคยโกรธเลยสักที แล้วก็ขอบคุณที่อยู่ให้แกล้งเพราะว่าที่อยากแกล้งเพราะว่าแบบ ชอบน่ารัก แล้วก็คือสิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยคือออฟโรดก็ยังเป็นคนที่รักพี่เสมอ แล้วก็ขอบคุณที่แบบว่าอยู่กับพี่มาจนถึงตอนนี้แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนไปคือออฟโรดเองก็เป็นคนที่ดีขึ้นมากเยอะๆดีขึ้นเยอะเลยแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องความคิดอะไรต่างๆคือแบบฟรีขึ้นเยอะแล้วพี่รู้สึกว่าทุกวันนี้ออฟโรดแบบว่า น่ารักขึ้นกว่าเดิม แล้วก็แค่รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้แบบออฟโรดสามารถใช้ชีวิตโดยไม่เครียดได้แล้วแค่เห็นแค่นั้นพี่ก็มีความสุขแต่ที่อยากจะบอกก็คือที่พี่แกล้งเพราะพี่อยากให้ออฟโรดอะตลกเฉยๆแบบมีความสุขไม่ซีเรียสแค่นั้นเอง
เป็นไงความพยายามมา3 ปีตลกขึ้นปะ ไม่
พี่แกล้งเพราะว่าพี่ตลกด้วยตัวพี่เอง
<laughs>
อ๋ออันนี้ก็แกล้ง
อ๋อ
ตบมือเลยครั
หล่อตัวเอง
บ
สิ่งที่ยังเหมือนเดิมแล้วก็ไม่มีเปลี่ยนก็คือ
ให้จับมือด้วย
เออ
จับมือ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 มองตาด้วยมองตามองตา
ก็คือเขายังคงน่ารักเหมือนเดิม จริงใจตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ยังเหมือนเดิมเลยอะไรอย่างนี้นี่คือสิ่งที่เหมือนเดิมสิ่งที่เปลี่ยนไป ดูดีขึ้นเยอะมาก
แปลว่าอะไร
ไม่เพราะเขาเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองผมก็อยากจะบอกว่าเขาดูดีมากแล้วแบบดูดีมากแล้วจริงๆแบบ
อ๋อ
หล่อขึ้นทุกวัน ไม่ต้องไม่มั่นใจแบบว่าแบบวันนี้ดูแย่วันนี้ดูดีหล่อแล้วหรอพี่อู๋หล่อไหมครับ
หล่อโอเค
เขาชอบแบบไม่มั่นใจในตัวเองแบบเป็นคนก็กลัวไม่หล่ออะไรเงี้ยแต่จริงๆเขาหล่อและน่ารักมาก
โอเคครับต้าอู๋แล้วครับฝั่งต้าอู๋บ้าง
พี่ก็อยากขอบคุณออฟโรดครับตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้แบบแกล้งมาตลอด3 ปีก็แบบไม่เคยโกรธเลยสักที แล้วก็ขอบคุณที่อยู่ให้แกล้งเพราะว่าที่อยากแกล้งเพราะว่าแบบ ชอบน่ารัก แล้วก็คือสิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยคือออฟโรดก็ยังเป็นคนที่รักพี่เสมอ แล้วก็ขอบคุณที่แบบว่าอยู่กับพี่มาจนถึงตอนนี้แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนไปคือออฟโรดเองก็เป็นคนที่ดีขึ้นมากเยอะๆดีขึ้นเยอะเลยแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องความคิดอะไรต่างๆคือแบบฟรีขึ้นเยอะแล้วพี่รู้สึกว่าทุกวันนี้ออฟโรดแบบว่า
น่ารักขึ้นกว่าเดิม แล้วก็แค่รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้แบบเราสามารถใช้ชีวิตโดยไม่เครียดได้แล้วแค่เห็นแค่นั้นพี่ก็มีความสุขแต่ที่อยากจะบอกก็คือที่พี่แกล้งเพราะพี่อยากให้ออฟโรดอะตลกเฉยๆแบบมีความสุขไม่ซีเรียสแค่นั้นเอง
เป็นไงความพยายามมา3 ปีตลกขึ้นปะ ไม่
พี่แกล้งเพราะว่าพี่ตลกด้วยตัวพี่เอง
เห็นปะ
อ๋ออันนี้ก็แกล้ง
อ๋อไอ้นี่ก็ตลก
โอเคปรบมือเลยครับ
ตัวเอง
ผมชอบแกล้งเขา
3 ปีแล้วนะเขาคน
พี่ก็อยากขอบคุณออฟโรดครับตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้แบบแกล้งมาตลอด3 ปีก็แบบไม่เคยโกรธเลยสักที แล้วก็ขอบคุณที่อยู่ให้แกล้งเพราะว่าที่อยากแกล้งเพราะว่าแบบ ชอบน่ารัก แล้วก็ คือสิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยคือออฟโรดก็ยังเป็นคนที่รักพี่เสมอ แต่ที่อยากจะบอกก็คือที่พี่แกล้งเพราะพี่อยากให้ออฟโรดอะตลกเฉยๆแบบมีความสุขไม่ซีเรียสแค่นั้นเอง
เป็นไงความพยายามมา3 ปีตลกขึ้นปะ ไม่
พี่แกล้งเพราะว่าพี่ตลกด้วยตัวพี่เอง
เห็นปะ
อ๋ออันนี้ก็แกล้ง
อ๋อไอ้นี่ก็
ปรบมือเลยครับ
ตลกตัวเอง
ผมชอบแกล้งเขา
3 ปีแล้วนะเขาคนแล้วไม่เจอสิวเลย
ไม่เชื่อหรอกใกล้แค่ไหน โอเคไม่เจอจริงด้วย
จะล่าแม่อ่ะเชิญครับผมต้าห์อู๋ครับ
สวัสดี
ทุกคนจ๋าเมื่อถ่ายรูปเสร็จแล้ว ทีมงานจะพาไป standby ก่อนวีกังวลเรื่องการไปแบบเข้าไปในกล้องหรืออะไรเนี่ยนึกออกไหม ไปตามทีมงานตามทีมงาน
แบบใหม่แบบสับ
ไม่วาดอะไรเลย
อุ้ยสวยมาก
โอเค
ครับ
โล่ง
อันไหนนะครับ โอ้ยใส่ใจ
ใส่ดีนะฮะนักเรียนดูคุณครูไว้นะฮะ
อยู่แล้ว
เอารถตรงนั้นเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวผมกลับมานะครับ
นะ
อันนี้ progress
นี่
แบบไปไกลมากเลยครับคือมาปุ๊บผมแค่เติมดินให้เขาคือเสร็จแล้ว
อ๋อเหรอ แต่ว่า
จริงเหรอ
แล้วเดี๋ยวเรามาช่วยเขาแปะสติ๊กเกอร์กันเติมให้กระจกมีชีวิตชีวา
โล่งมากเลยนะฮะ
ได้
เดี๋ยวผมไปช่วย
เดี๋ยวเป่าแห้งก่อน
นี
คนหนึ่ง
กลั่บมาโอเค
ผมรู้แล้ว ผมชอบดูโอลาฟยามค่ำคืนหรือกลางเช้าครับ ตอนเช้าตอนแบบว่าแบบ7 โมงเช้าหรือว่าเช้าแก่ๆครับ7 โมงเช้าช่วงนาทีอยากเป็นช่วงนาทีเริ่มต้นหรือว่า
เอาแล้วเว้ยลง detail
7 โมงครึ่งนะครับต้องรีบนะไม่งั้นผมจะไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวต้องวาดนกเคยวาดนกแบบ
เอาของวันธรรมดาหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์นะ
ต้องถามว่าเป็นช่วงหน้าร้อนด้วยหรือเปล่าครับ เขาบอกว่าหน้าร้อนไม่ได้ค่ะเดี๋ยว snowball มันจะไอ้นี่นะ
มันจะละลาย
จะละลาย
มันจะละลายละลายไงฮะละลายไง
มันจะ โอ้แปรงแอบแข็งนะครับ
เดี๋ยวนะเอ้ยเอาแปรงนี้
อันนี้แปรงหรือปากกาครับไม่ทราบ
ขอเติมนกให้นะครับ
มันแห้งเร็วไหมพี่แห้งเร็ว
โอเค เคยฟังเพลงนี้ฮะ
ส่งยิ้มให้ดู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ขอบคุณครับ
ครับผมเก่งมาก
มาร้องมันคือเพลงอะไรนะ ใครทันบ้าง
ไม่มีใครสามารถบอกชื่อเพลงได้เลยนะ
มันเป็นเพลงของวัยรุ่นครับ
นี่
แต่ว่า
อยากเติมอะไรอีกไหมครับ แค่มีสีสัน
อุ้ยพระอาทิตย์ จ้าซะเหลือเกิน พอมีพระอาทิตย์แล้วดูน่ารักขึ้นมาทันทีเลย ต้นไม้ดูไม่สัดส่วนเลยนะฮะ
แต่คุณลงสีต้นไม้ให้เขาสวยมากเลยนะต้าห์อู๋
ขอบคุณครับ
เก่งมากเก่งมาก
ผมแบบว่าบอกแล้วผมจิตรกรน้อยครับ
เออจิตรกรไม่ธรรมดาจิตรกรนอนน้อยด้วย
แต่ ใช่จิตรกรนอนน้อยครับ
โอเค
แต่ว่าต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่โชว์ความเป็นผมหน่อยนะฮะ
ได้ครับ นี่ สวยเลย สวยแล้ว อ่ะ
อุ๊ยอุ๊ย
เดี๋ยวไปปล่อยไปเป่าแห้งกันนะครับ อยากเติมอะไรอีกไหมครับ
เป็นห่วงคนเหมือนกันนะฮะมือก็ต้องทำผลงานตัวเองข้างหนึ่ง
เป่า ช่วงนี้ปล่อยปวดปล่อย
จริงๆปล่อย
ช่วงนี้ป่วยบ่อย
ว่า
แบบไม่เกิดมา 24 ปีไม่เคยแบบไปเข้าโรงพยาบาลเลย
อ่า
ปีนี้เข้าบ่อยมาก
ถึงขั้น admit ป่ะ
admit ครับ admit ใช่
อ๋อ โอเค
หลายรอบ
ก็ยกให้เป็นปีแห่งการป่วย
เป็นปีของการป่วย แต่ว่าจริงๆไอ้นี่ไม่ใช่
อืม
key หลัก แต่ว่าปีที่เป็นอะไรเนี่ย
ลิ้นมันกัน
ของผมคือเป็นปีที่ได้ปลดล็อกหลาย ๆ อย่าง
อ่าฮะ
เป็นปีแบบเติบโตได้ปลดล็อกอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่า
อืม
เออ เข้าใจอะไรหลาย ๆ อย่าง
อืม
มากขึ้น
แตกฉานมากขึ้นนะ
แตกฉานแล้วตอนนี้
โอเค นะอ่ะตาคุณรีวิว
มีเยอะนะครับแต่ขอพูดในส่วนที่แบบว่าเพิ่งผ่านไปสดๆร้อนๆเลยประทับใจมากตอนไปเขาใหญ่
อืม ครับ อืม
คือจริงๆ คือผมรู้สึกโหยหา stage แบบรู้สึกว่าอยาก ไม่ใช่สิ วันนั้นมันเป็นความรู้สึกที่เราอยากขึ้นไปร้องกับเขาเพราะว่าในวันที่เราได้ไป
อืม
Big Mountain ตอนนั้นเขายังแบบว่ายังไม่ได้ร้องเพลงด้วยกัน
โอเค
จนมีโอกาสก็คือตอนเนี้ยคือเขาได้ไปขึ้น Big Mountain กับ Diamond
อืม
มี line up กันขึ้นไป แล้วทีเนี้ยผมก็ไปกลับไปเที่ยวกลับไปฟังเพลงกลับไปเชียร์ให้กำลังใจเขา
อืม
แล้วเขาก็ คงรู้แหละว่าเราก็อยากขึ้นเหมือนกัน
อืม
มันก็มีหลายเพลงที่เราแบบว่าเต้นกับร้องด้วยกับเขาได้
อืม
แล้วเพลงสุดท้ายคือผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเขาจะให้ผมขึ้นไปร้องแบบ
อ่า
ตั้งแต่แรกคือผมไม่ได้เอาเสื้อผ้าไปอะถ้าทุกคนเห็นอะคือผมแต่งตัวแบบเสื้อผ้าเสื้อนั้นก็เป็นเสื้อพี่อู๋อะไรเงี้ยผมก็เออถ้ารู้ก่อนผมจะแต่งตัวมาให้แบบโอเคกว่านี้แต่ว่าก็
อ่า อืม อ่า
อุ้ยวันนั้นเป็นอะไรที่fulfill มาก แล้วก็ดีใจอีกครั้งหนึ่งที่ว่าเราได้ร้องเพลงนี้
อืม
กับพี่อู๋กับไดมอนด์แบบก็ถือว่าถ้าเป็นผมผมรู้สึกว่าได้ครบทุกคน
อืม อืม อืม
แล้วใน last one อะไรเงี้ย
โอเคขนลุกเลยขนลุกเลยปรบมือให้กับรถหน่อยนะครับ
เหมือนเขาแค่มองตาผมเขาเห็นในตาผมว่าผมอยากขึ้น
อืม
แค่นี้ผมรู้สึกว่า พี่รู้ว่าเบิร์ดรู้สึกอะไรแล้วก็อยากทำอะไร
เออ
นั่นแหละ ผมก็ดีใจมาก ผมก็เสร็จผมก็ขอบคุณมากนะพี่
เออ
ที่ให้ผมได้ขึ้น stage นี้
อุ้ยขนลุกอ่ะ
เดี๋ยวปีหน้าคงต้องไปด้วยกันแล้วแหละ
โอ้ย เออ line up เขียนเลย
สามคน ต้าห์อู๋ออฟโรดไดมอนด์
โอ้นี่เออเอาไหม
ฝากปาเต็กนะกรุณา
และดูอยู่นะ อ่ะต้าอู
ตั้งแต่วันนั้น
อืม
จนวันนี้เขาก็ยังอยู่ข้างๆผม
อืม
ในหลาย ๆ อย่างคือล่าสุดที่ได้ซ้อมกันก็คือ ซ้อมที่จะมีคอนเสิร์ตปลายปี
ครับ
เขาอยู่เก็บไฮเว้ย
อืม
เขาพูดตรงๆกับผมแล้วเขาก็ เขา
อืม
หวังดีกับเราจริงๆรู้ต่อให้เขาจะดึกจะดุ ต่อให้เขาจะดุนะผมรู้ว่าเขาดุแต่ว่าผมรู้ว่าเขาหวังดีมีแต่ความหวังดีแล้วก็อยากเห็นเราไปแบบเต้นแล้วแบบลายมันโอเคแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม โอ
โอ้ย้มันเหมือนมันย้อนกลับไปตอนที่ผมประกวดร้านไอคอนคือเขาไม่เคยทำให้ผมดูไม่ดีอ่ะ
อืมอืม
ต่อให้เขารู้ว่าเขาคงแบบไม่ได้แบบ มาแบบ force ผมมากอะไรเงี้ยเพราะว่าในที่นี้คือเขาไม่อยากเห็นผมกดดัน
อืม
เขารู้ว่าถ้ากดดันมากเกินไปมันอาจจะทำให้ผมเสียแบบรู้สึกแบบไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
เขาอะทำให้ผมแบบมั่นใจขึ้นมากเลยครับในทุกๆวันนี้ในหลายๆด้านแล้วผมก็เลยขอบคุณเขามากจริงๆเขารู้แล้วก็รักแบบเข้าใจผมจริงๆอะ
อืม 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 โอ้ไม่ร้องแล้วเดี๋ยวหมดรอไอ้หนุ่มพี่จุ้ยอยู่นี่อ่ะ
ผมไม่คิดว่าผมจะร้องนี่ wow factor
เออว้าวจริงมีใครว้าวบ้างอ่ะ โอ้
นั่นแหละพี่
แล้วไม่ต้องร้องตามไปด้วยหรอหมี
มันคิดถึงตอนนั้นจริงๆแล้วผมรู้สึกแบบจริงๆพี่ที่แบบโอ้
อืม
ใช่เพราะว่าหลังๆมาผมแบบ
เนี่ยผมอยากฟัง
ใช้คำว่าปีสองปีมานี้แบบว่าเราปล่อยให้ออฟโรดแบบเป็นตัวเองไปแบบสุดๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วแบบว่าอย่างล่าสุดเองเรารู้สึกว่า คือจะพูดว่าไงดีการเดินไปคนเดียวทุกคนหมายถึงว่าทุกคนเดินไปคนเดียวอ่ะมันก็เดินไปได้เรื่อยๆในจังหวะของเราอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ว่ามันก็มีจุดหนึ่งที่แบบเรารู้สึกว่า เราอยากจับมือเขาวิ่งไปเร็วๆจังอะไรเงี้ยแค่รู้สึกว่ามันก็ต้องมีบ้างอะไรเงี้ยที่แบบว่าเฮ้ยกลับมาฮึบกันหน่อยอะไรเงี้ยแล้วบวกกับความที่แบบ
อืม อืม
เขาเองก็ เราไม่อยากปล่อยบางครั้งเราไม่อยากให้เขาแบบรู้สึกว่าเขาทำดีไปกว่านี้ไม่ได้แล้วอะจริงๆเราแค่รู้สึกว่ามันทำได้แล้วก็เมื่อ
อืมอืม
ช่วงนี้นะช่วงนี้ก็กลับมาเต้นผมเลยแบบเริ่มกลับมาดูไลน์ให้ออฟโรดแล้ว
อืมอืม
ใช่ก็จะกลับมาดุแล้วไม่ค่อยอยากดุแล้ว
อืม เออทนหน่อยนะทุกอย่างมัน based on ความหวังดีแล้วนะ
ทนหน่อย
ไม่รู้แต่ว่าเขาเก่งขึ้นเยอะนะแบบ
เออ
เขา
อืม
หวังดีกับเราจริงๆรู้ต่อให้เขาจะดึกจะดุ ต่อให้เขาจะดุนะผมรู้ว่าเขาดุแต่ว่าผมรู้ว่าเขาหวังดีมีแต่ความหวังดีแล้วก็อยากเห็นเราไปแบบเต้นแล้วแบบลายมันโอเคแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม โอ
มันเหมือนมันย้อนกลับไปตอนที่ผมประกวดร้านไอคอนคือเขาไม่เคยทำให้ผมดูไม่ดีอ่ะ
้ อืมอืม
ต่อให้เขาแบบเขารู้ว่าเขาคงแบบไม่ได้แบบ มาแบบฟอร์สผมมากอะไรเงี้ยเพราะว่าในที่นี้คือเขาไม่อยากเห็นผมกดดัน
อืม
เขารู้ว่าเออถ้ากดดันมากเกินไปเขามันอาจจะทำให้ผมเสียแบบรู้สึกแบบไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
เขาอะทำให้ผมแบบมั่นใจขึ้นมากเลยครับในทุกๆวันนี้ในหลายๆด้านผมก็เลยขอบคุณเขามากจริงๆเขารู้แล้วก็รักแบบเข้าใจผมจริงๆอ่ะ
อืม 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 โอ้ไม่ร้องแล้วเดี๋ยวหมดรอพี่หนุ่มพี่จุ้ยอยู่นี่อ่ะ
เอ อ ผมไม่คิดว่าผมจะร้องนี่ wow factor
เออว้าวจริงมีใครว้าวบ้างแหละ โอ้
มันนั่นแหละพี่
แล้วไม่ต้องร้องตามไปด้วยหรอหมี
มันคิดถึงตอนนั้นจริงๆแล้วผมรู้สึกแบบจริงๆพี่ที่แบบโอ้
ใช่เพราะว่าหลังๆมาผมแบบ
เนี่ยผมอยากฟัง
ใช้คำว่าปี2ปีมานี้แบบว่าเราปล่อยให้ออฟโรดแบบเป็นตัวเองไปแบบสุดๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วแบบว่าอย่างล่าสุดเองเรารู้สึกว่า คือจะพูดว่าไงดีการเดินไปคนเดียวทุกคนหมายถึงว่าทุกคนเดินไปคนเดียวอ่ะมันก็เดินไปได้เรื่อยๆในจังหวะของเราอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ว่ามันก็มีจุดหนึ่งที่แบบเรารู้สึกว่า เราอยากจับมือเขาวิ่งไปเร็วๆจังเลยเงี้ยแค่รู้สึกว่ามันก็ต้องมีบ้างอะไรเงี้ยที่แบบว่าเฮ้ยกลับมาฮึบกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วบวกกับความที่แบบ
อืม
เขาเองก็ เราไม่อยากปล่อยบางครั้งเราไม่อยากให้เขาแบบรู้สึกว่าเขาทำดีไปกว่านี้ไม่ได้แล้วอะจริงๆเราแค่รู้สึกว่ามันทำได้แล้วก็เมื่อ
อืมอืม
ช่วงนี้เนาะช่วงนี้ก็กลับมาเต้นผมเลยแบบเริ่มกลับมาดูไลน์ให้ออฟโรดแล้ว